จะได้คาถาดีหลวงพ่อพุธบ่ เพิ่นว่าถ้าผู้ใดก่อนสินั่งสมาธิ พุทโธทีปังกะโลเพิ่นว่าคาถาเปิดโลก โลกทีปัง อากาสกสินังวิโสทยิ ธัมโมทีปังกะโลโลกทีปังอากาสกสินังวิโสทยิ สังโฆทีปังกะโลโลกทีปังอากาสกสินังวิโสทยิ พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า จงมาเป็นดวงประทีปแก้วส่องทางสว่างสวรรค์นรก ให้ข้าพเจ้าได้ดูแจ้งเห็นจริงในกาลบัดนี้ด้วยเถิดเพิ่นว่ากับพุทโธพุทโธเรื่อยไป ท่านเฮาเฮ็ดบ่หยุดมันก็ได้นี่คือคาถาที่หลวงพ่อพุธเปิดคาถาเปิดโลกเพิ่นว่า ถ้าเฮาอยากรู้เฮาอยากเห็นเฮาก็นำไปท่อง ได้ก่อนนั่งสมาธิ